กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดู โอ วี ดี สอง นะครับ ว่าแอปหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้ผมเข้าไปนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็เข้าตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อ ชื่อ Toyota หรือว่าชื่อของรถที่เราจะสแกนนะครับ อันนี้ก็เราตั้งมาแล้วนะครับ ก็ทำการใส่นะครับ วิธีการเชื่อมต่อเราจะดูจากคลิปต่อๆนะครับ อันนี้รีวิวแอป โอ วี ดี สอง นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้หน้าตาของดูกันสเกลอัตราการไหลของน้ำมันอากาศหรืออุณหภูมิหม้อน้ำต่างๆนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้มาสด้าโฟร์นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่ มีหลายอย่างนะครับที่เราจะดู อันนี้มีจากสเกลที่เราจะเลือกจะใช้นะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มอีกแล้วก็คลิกจำไว้ก็กดเพื่อจะเด้งออกนะครับ วิธีการเลือกก็มีหลายชนิด ก็เลือกจากดีจากดิจิดิจิตอลนะครับ เลือกไม้อะไรอย่างมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ที่เราตามรถรถยนต์ที่เราจะสแกน มีหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศนะเราจะดูชิ้นส่วนอะไรสักอย่างก็เลือกเอาตามรถที่เราจะสแกนนะครับ เซนเซอร์ อี ที พี เอส อี ที อาร์ Tolerance อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ มีที่เราจะเลือกเยอะนะครับ ก็เราจะเลือกดูแบตเตอรี่เราว่ามันชาร์จไหม มันไม่ชาร์จไหมเราก็เลือกดูนะครับนี่ครับ ก็เลือกตามขนาดที่เราจะต้องการอะไรก็กลางครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะลบออกนะครับก็คลิกจำนะครับ เพื่อจะออกตัวหนังสือเราก็เลื่อนขึ้นมาก็ลบทำการลบนี่นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับชิ้นส่วนต่อไปเราก็มาดูจากคลิปต่อๆไปนะครับ จากการตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ ก็ใครดูคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากดูอีกต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ